ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ พบกันอีกแล้วครับ กาแฟยามเช้านะฮะ เนสกาแฟ Dolce Gusto นะฮะ espresso นะฮะ อันนี้น้ำ2ขีดนะครับ โอเคครับ ไปครับ เหมือนเดิมครับ อุ้ย เข้าไปแล้ว โอเค กดลงมา น้ำ2ขีดนะฮะ อันนี้สัญลักษณ์ไฟสีแดงคือพร้อมอยู่แล้วนะครับ ผมก็หมุนน้ำไป2ขีดนะครับ โอเคฮะ จากนั้นก็กดเลยครับ วันนี้เราก็รอนะฮะ มาแล้วครับ espresso ของผมนะฮะ เช้านี้ กลิ่นชัดเจนครับ นี่ รอหยดสักครู่นะฮะ อันนี้น้ำ2ขีดนะครับ ก็จะได้ปริมาตรประมาณนี้นะครับ ช็อตแบบเข้มข้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ โอเคฮะ espresso ช็อตนะครับ สนใจก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ใต้คลิปเนี่ยจะมีรีวิวกาแฟแคปซูลแบบต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ฮะผมไปดื่มกาแฟนะครับ สวัสดีครับผม